โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในคอมแล้วนะครับ <laughs> เสียงก็ปกตินะ ผมว่าปกติ ไม่มี ช็อตเลย โอเค เดี๋ยวมาลองใช้โปรแกรมนี้ดู ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า รอสักครู่ <laughs> sound card ตัวนี้ผมซื้อมาราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ มันมีหลายรุ่นนะ ถ้าเกิดถูกๆหน่อยก็ Lazada อะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ ระวัง เห็นไหมครับ <laughs> ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> โอเค ปิดไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ <laughs> ฝากกดไลค์นิดนึง กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับ sound card พูดถึงเรื่อง sound card ก็มีหลายรุ่นจริงๆนะครับ ให้เลือกซื้อแบบถูกๆก็มี แต่แพงๆเลยก็มีนะครับ เอามาเชื่อมต่อกับไมค์อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดรูไอ้ตรงที่เสียบไมค์อ่ะ กับที่เสียบลำโพงอ่ะมันเสีย สามารถใช้ sound card ได้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนไปใช้ sound card ได้ โอเค ไม่มี <laughs> อะไรจะพูดแล้วก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดติดขัดข้องยังไงขออภัยดี จริงๆนะครับผม <laughs> โอเค